ก่อนสิมาเลี้ยงกุ้งเกิดจากการเฮ็ดไร่อ้อยรู้สึกว่าราคากับเริ่มถดถอยลงส่วนราคามันก็ตกต่ำมาตลอดก็เลยคิดหารายได้เสริมมาซอยจุนเจือดีว่าทุกมื้อมันมีเทคโนโลยีก็คือเริ่มจาก YouTube เลยครับผมคิดว่าเฮาน่าสิเฮ็ดอันนี้ได้เฮามีสาเก่าเฮาบ่เลี้ยงหลายเอามา20โลครับบ้านเฮานี่แม้เฮาอีคิดบวกก็ต้องมีคนคิดลบครับผมโอ้ยมันเลี้ยงบ่ได้ดอกบ้านเฮามันเฮ็ดบ่ได้ดอกมันสิคิดมาจังไดสิมาเฮ็ดนำบ้านเฮาคันว่าเฮ็ดบ่ได้มันเป็นการท้าทายอยากครับผมอยากเฮ็ดย้อนคำว่าเฮ็ดบ่ได้ถ้าเบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งคันเฮาเฮ็ดแล้วคันมันเจ๊งเฮาก็แค่กลับขึ้นมาที่จุดเก่าคิดหาแนวเฮ็ดใหม่ก็เท่านั้นครับผมเรื่องพิการของผมคือมันเป็นเรื่องรองเฮาอาจสิเมื่อยกว่าคนอื่นเขาอยู่โชคดีที่เป็นซ้ำนี้ก็ได้ครับผมถึงเฮาสิเป็นซ้ำนี้แต่เฮาสามารถซอยเหลือตัวเองซอยเหลือครอบครัวซอยเหลือคนข้างๆได้ตลอดแทบจะว่าบ่เป็นอุปสรรคสำหรับร่างกายผมหลังจากว่าเฮาเฮ็ดได้แล้วปุ๊บมันไปแล้วตลาดว่าอันรู้สึกว่ามันน้อยโอ้ยน้อยนั่นคือเป็นแรงบันดาลใจว่าอยากเฮ็ดต่ออยากขยายจริงๆนะครับปัจจุบันอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ5 ปอข้อดีสำหรับผมว่ามันเฮ็ดง่ายการตลาดมันสามารถซื้อง่ายขายคล่องส่งพ่อค้าเป็นกุ้งเนื้อแล้วก็เป็นแม่พันธุ์รอบขายนี่อยู่ประมาณ 6-7 เดือนนายตกประมาณ 200-300 โลรอบหนึ่งในตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 ตัวส่งราคา 350 ถึง 400 แล้วแต่ช่วงตีกลมๆไป350 คูณไปเลยครับผม
แสดงว่าได้เงินแสนละ
ครับดีใจว่ามันเฮ็ดได้อยู่
แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผมประทีปพิมพ์จ่องครับผมชื่อเล่นชื่อชัยครับผมอยู่บ้านหนองกุนทองตำบลนาโพ อำเภอกุดรังจังหวัดสารคามครับผมตอนนี้เลี้ยงกุ้งเคฟิชครับผม
ก่อนสิมาเลี้ยงกุ้งนี่เป็นมาเลยคือได้มาเลี้ยงครับ
ก่อนสิมาเลี้ยงกุ้งกะ เกิดจากการเฮ็ดไร่อ้อยกะรู้สึกว่าราคากับเริ่มถดถอยลงเดี๋ยวปีดีปีบ่ดีส่วนราคามันกะ 2-3 ปีมานี่ตกต่ำมาตลอดก็เลยคิดหารายได้เสริมมาซอยจุนเจือดีว่าทุกมื้อมันมีเทคโนโลยีได้ความรู้จากโทรศัพท์พวก YouTube พวกนี้แหละครับผมก็คือเริ่มจาก YouTube เลยครับผมคือหนึ่งมันเป็นสิ่งแปลกๆคันนั้นได้แปลกผมมักก็เลยคิดว่าเฮาน่าสิเฮ็ดอันนี้ได้เฮามีสาเก่าสาที่พ่อเคยขุดไว้ก็เริ่มว่าเฮ็ดจากตัวนั้นครับผมเฮ็ดจากสาเก่าคิดว่าเฮาบ่เลี้ยงหลายมือแรกเอามา20โลครับผมเป็นตัวแม่มา19โลตัวผู้โลนึงบ้านเฮานี่บ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ตามครับผมแม้เฮาอีคิดบวกก็ต้องมีคนคิดลบครับผมโอ้ยมันเลี้ยงบ่ได้ดอกบ้านเฮามันเฮ็ดบ่ได้ดอกมันสิคิดมาจังไดสิมาเฮ็ดนำบ้านเฮาคันว่าเฮ็ดบ่ได้มันเป็นการท้าทายอยากครับผมอยากเฮ็ด ย้อนคำว่าเฮ็ดบ่ได้ถ้าเบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> บ่เคยคิดว่าสิขายบ่ได้ย้อนหยังว่าติผู้เพิ่นเลี้ยงก่อนเพิ่นก็เคยบอกว่ามันบ่อึดตลาดบ่อันตลาดก็เลยไปนำเพิ่นเลยแล้วก็คิดว่าของมันน้อยของน้อยต้องขายได้คันเฮาเฮ็ดแล้วคันมันเจ๊งเฮาก็แค่กลับขึ้นมาที่จุดเก่า คือหาแนวเฮ็ดใหม่ก็เท่านั้นครับผมเอาเฮ็ดกุ้งบ่ได้ก็ไปปลาตัวไปปลาบ่ได้ก็ไปปูตัวอย่างนี้นะครับเพราะว่าอีสานเฮามันหลายครับผมแค่ว่าเฮาสิเฮ็ดบ่เท่านั้นเองเรื่องพิการของผมคือในหมู่บ้านผมแล้วก็ละแวกนี่คือเพิ่นยอมรับในความพิการของผมแล้วก็แบบว่าทุกอย่างเป็นอุปสรรคสำหรับผมไหมคือผมสิจับหยังบายหยังคือเฮาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับมันผ่านไปอย่างเดียวจริงๆนะครับเรื่องพิการนี่ก็เลยเป็นแบบว่า มันเป็นเรื่องรองที่บ่ต้องคิดหามันเลยเฮาอาจสิเมื่อยกว่าคนอื่นเขาอยู่คนอื่นอาจสิเฮ็ดลงแห้งแค่70 50แต่เฮาต้องทุกอย่างเฮาต้องลงเบิดเป็นร้อยเลยคือเฮาต้องหนักกว่าเพิ่นอยู่แต่ว่ามันหั้งเกิดเป็นความชำนาญเพราะว่ามันของผมมันเป็นมาแต่กำเนิดมันเลยกลมเกลียวกันอยู่ในร่างกายของเฮาหรือคือว่าเฮาสามารถช่วยเหลือเจ้าของมาโดยตลอดได้แล้ว แต่กี้ผมเคยว่าบ่ดีแต่ตอนนี้โชคดีที่เป็นซ้ำนี่ก็ได้ครับผมถึงเฮาสิเป็นซ้ำนี่แต่เฮาสามารถช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือครอบครัว ช่วยเหลือคนข้างๆได้ตลอดแทบจะว่าบ่เป็นอุปสรรคสำหรับร่างกายผมปีแรกหลังจากว่าเฮาเฮ็ดได้แล้วปุ๊บรู้สึกว่ามันน้อยครับผมโอ้ยน้อยถ้าเยอะๆก็นี่ก็สิได้ตัวเลขก็ต้องหลายขึ้นก็นี่อย่างนี้นะครับผมมันไปแล้วตลาดว่าอันพอเฮาฮู้ว่าเฮาเฮ็ดได้ปั๊บนั่นคือเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮาก็ต้องอยากเฮ็ดต่ออยากขยายจังซี่นะครับผมขยายขึ้นนำก้นปีนี้เข้าปีที่3ซะ
มาเลี้ยงกุ้งปัจจุบันเลี้ยงหลายปานใดครับ
ปัจจุบันอยู่ตอนนี้เลี้ยงหลักๆอยู่กับประมาณ5บ่อเป็นบ่อดิน5บ่อถ้าคิดเป็นตัวน้อยมันก็อยู่ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 ตัวครับผมทั้ง5บ่อนี่แทบสิว่าเป็นรุ่นใกล้เคียงกันเป็นรุ่นเดียวเบิด
ในฟาร์มเรานี่มีการขายจักรูปแบบครับพี่ชัย
รูปแบบการขาย2รูปแบบครับ2รูปแบบก็คือส่งพ่อค้าเป็นกุ้งเนื้อแล้วก็เป็นแม่พันธุ์แน่นิดหน่อยเพราะว่าหลังๆมาคนเริ่มมาสนใจขึ้นก็เลยมาขอแบ่งแม่พันธุ์แน่ทุกมื้อนี้ก็คือมันมีพ่อค้าที่คุยกันไว้แล้วจริงๆนะครับคือคุยกันไว้แล้วแค่เฮาประเมินกุ้งว่าเฮาผ่านหรือยังถ้าเฮาผ่านปุ๊บเฮาก็โทรบอกกัน
แล้วก็
โทรบอกปุ๊บแล้วเฮาก็นัดหมายมือกันก็คือ เฮาก็เตรียมของไว้พรุ่งนี้เช้าเขาก็มาแล้วจริงๆนะครับผมจังเช่นทุกมื้อนี้ก็ยังโทรมาถามรอบขายนี่อยู่ประมาณ 6-7 เดือนรอบนึงถ้าในรอบแต่ละรุ่นแต่ละปีเนาะน่าจะตกประมาณ 200-300 โลแต่ละ7 เดือนแต่ละรอบ รอบนึงในตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 ตัวส่งราคา 350 ถึง 400 แล้วแต่ช่วงที่กลมๆไป350 คูณไปเลยครับผมว่ามันจะออกมาในรอบไหน
แสดงว่าได้เงินแสนละ
ครับส่วนต้นทุนเฮาก็ฮู้แล้วว่าลูกพันธุ์ตัวละ2 บาทส่วนอาหารนี่บ่เปลืองอาหารนี่มันสิตกประมาณ6 เดือน 7 เดือนก็อยู่ประมาณ7 สอบ 8 สอบ
ข้อดีของการเลี้ยงกุ้งสร้างรายได้หรือว่าเป็นอาชีพเสริมครับ
ข้อดีของเลี้ยงกุ้งก็คือสำหรับผมว่ามันเฮ็ดง่ายอย่างน้อยๆก็เป็นรายได้เสริมครับผมข้อที่2ก็คือเลี้ยงแล้ว การตลาดมันสามารถซื้อง่ายขายคล่องซื้อง่ายขายง่ายบ่ยากเลยครับการเลี้ยงกุ้งก็เฮากับใช้ชีวิตเฮาตามปกติก็ดำรงชีวิตปกติแค่ว่าตกตอนเย็นมาช่วง4 โมงแลง 5 โมงแลงก็แค่เฮาไปให้อาหารเท่านั้นเอง
อยากฝากหนึ่งกับคนที่อยากเลี้ยงคือพี่ชัย
สำหรับผู้ที่อยากเลี้ยง มีบ่อเก่าของเฮาบางหันสามารถเป็นจุดที่เริ่มต้นได้ครับผมเริ่มจากบ่อเก่าของเลยเอาปลาออกเอากุ้งมาลงเริ่มไปเรื่อยๆครับผมถ้ามั่นใจแล้วก็ขยายคือผมครับผมข้อควรระวังศัตรูของมันก็คือเป็นพวกปลานกอีกาน้ำตัวดำๆน่ะมึนตอนเนี้ยนี่คือข้อควรระวังครับผมเฮ็ดบ่อมันสะอาดแล้วก็คันเฮามีทุนแหน่จังน้อยก็ล้อมครับผมล้อมด้วยผ้าเขียวผ้ามุ้งถ้าอยากให้ดีก็เป็นพวกกระเบื้อง
ช่องทางการติดต่อครับ
ก็สามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์โทร 0957317642 ครับผม สามารถโทรมาได้เบอร์นี้ครับ